คุณป้าร้านขายอาหารตามสั่งเจอลูกค้าโมโหหิวด่าทอถือมีดไล่กรูเข้ามาในร้านจะมาทำร้ายด้วยนะคะสุดท้ายพอคุณป้าไปแจ้งความตอนแรกตำรวจไม่รับเรื่องด้วยบอกว่าคุณป้ายังไม่เป็นอันตรายเดี๋ยวมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะ ดูพฤติกรรมของคนร้ายก่อนนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะคุณผู้ชมถือมีดเข้ามาที่ร้านอาหารเลยค่ะแล้วก็ตะโกนโวยวายอยู่หน้าร้านก่อนจะเดินไปที่รถกระบะแล้วก็ด่าทอไม่เลิกนะคะทำให้ชายเสื้อดำซึ่งเป็นชาวบ้านแถวนั้นทนไม่ไหวตรงไปวางมวยชกต่อยอุตลุดเพจสายไหมต้องรอดเอามาเผยแพร่แล้วก็ระบุข้อความว่าคุณป้าร้านอาหารตามสั่งเจอลูกค้าโมโหหิวถือมีดไล่ฟันไล่ชกต่อยคนแถวนั้นพร้อมบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองมกราคมที่ผ่านมาพิกัดร้านอยู่ที่เขตคลองสามวาและฝากผู้กำกับการสน.คันนายาวส่งตำรวจไปตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีด้วยนะชาวบ้านเขากลัวเรื่องของเรื่องนะคะคุณป้าสนองอายุห้าสิบสาม ป้าห้าทุ่มของวันเกิดเหตุคือวันที่สองมกราคมนายแจ็คซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยมาสั่งข้าวกระเพราหมูป้าก็บอกว่าตอนนี้ติดลูกค้าอยู่สี่คิวนะบอกให้รอก่อนเจ้าตัวบอกอ่ะรอได้เดี๋ยวจะออกไปทำธุระก่อนก็ขับรถออกไปประมาณสักยี่สิบนาทีเอากลับมาใหม่ยี่สิบนาทีก็นานพอสมควรป้าได้ยังกะเพราที่สั่งไว้ป้าบอกอ๋อของมันหมดซะแล้วอ่ะ
อืม ครับ ครับ อา อ้าว
เท่านี้เองเจ้าตัวก็หัวร้อนเลยอาจจะหิวด้วยอะไรด้วยนะคะก็เลยเกิดอาละวาดขึ้นตามที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเท่านั้นไม่พอผ่านจากวันนั้นไปตีหนึ่งของวันต่อมาสามมกราคมนายแจ็คขับรถมาที่ร้านแล้วก็ยังทำท่าขับรถจะพุ่งชนร้านแล้วก็ถือมีดเข้ามาเหมือนจะไล่ฟันคุณป้าเขาด้วยนะคะคุณป้าก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สน.คันนายาวแต่ตอนแรกตำรวจไม่รับเรื่องอะค่ะบอกว่าคุณป้ายังไม่ได้รับอันตราย
ครับ
อ่ะแต่สุดท้ายป้าก็แจ้งความไว้นะนายแจ็คก็โทรศัพท์มาสารภาพว่าทำไปเพราะเมาไม่ได้สติบันดาลโทสะ ขอร้องให้ป้าไปถอนแจ้งความป้าแกก็คิดหนักนะเพราะตอนนั้นน่ะแกถูกด่าไม่พอถูกพยายามทำร้ายไม่พอคนร้ายน่ะยังขู่จะเผาร้านแกอีกแกก็เลยยืนยันนะคะว่าจะไม่ถอนแจ้งความอย่างเด็ดขาดอ่ะเพราะว่าตัวแกยังหวาดผวาอยู่นะคะมีเสียงด้วยค่ะ
ตรวจฉี่ก็ได้ไปตรวจแอลกอฮอล์ แต่ตำรวจไม่ทำอะไรเลยจนทุกวันน่ะ
แต่จากเหตุการณ์ครั้งนั้นป้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเนาะ
ไม่ได้รับหรอกแต่ว่าความรู้สึกของเรามัน มันผวาแล้วก็ไม่รู้ว่าคนแถวนี้มันเยอะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพิ่งได้คุยเมื่อวาน
เขาว่าไงบ้าง
เขาโทรมาขอโทษ เขาให้ป้าไปถอนแจ้งความ แต่ป้าบอกเขาเลยว่าป้าไม่ถอนไปตรวจฉี่
คือเขาบอกให้ป้าไปถอนเถอะเขาไม่มีเงินจะมาจ่ายแล้วหนักไปกว่านั้นมันกลายเป็นประเด็นครอบครัวล่าสุดภรรยาในแจ็คผู้ก่อเหตุก็บอกว่ารับพฤติกรรมสามีไม่ไหวเหมือนกันอารมณ์เสียง่ายกลัวตัวเองจะเป็นอันตรายก็เลยขอแยกกันอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้